นี่นะคะก็อยู่ที่บ้านโนนขี้ตุน
บ้านโนนขี้ตุ่นนะครับตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้เรามาสำรวจแหล่งโบราณสถานนะครับเรียกตามชื่อหมู่บ้านเพราะว่าไม่ไม่มีชื่อเฉพาะนะครับก็คือโบราณสถานโนนขี้ตุ่นนะครับบ้านโนนขี้ตุ่น ตอนนี้ดูดูดูถนนนะครับว่าเป็นยังไง <laughs> โอ้ถ้าตอนกลางคืนก็คงจะวังเวงแล้วก็ขับรถยากกว่านี้นะครับ
ทางแคบมาก
adventure มากนะครับ ในแต่ละสถานที่คืออรรถรสมาเต็มนะครับบุกทั้งป่าอ้อยทั้งน้ำท่วมทั้ง อะไรป่าถนนขรุขระคือมาทุกทุกอย่างนะครับเพื่อให้การสำรวจของเรา สมบูรณ์ที่สุดนะครับ กว่าที่จะได้ภาพสวยๆออกมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชม นะครับมันต้องแลกมาด้วยความยากลำบากในการอุทิศร่างกายแล้วก็อุทิศทางด้านจิตใจนะครับ เราต้องไปทางไหนต่อตรงน่าจะตรงเนาะ
มันมีบ้าน
โบราณสถานอยู่ใกล้ลำห้วยนะครับแต่ไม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 ่ทราบชื่อลำห้วยโอ้โห อึด
โอ้ยนี่นะคะก็ มาที่บ้านโนนขี้ตุ่น ตำบลตลาดแล้งอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จะมาดูที่กู่เล็กๆนะคะ ตรงนี้โน่นนะคะ อันนี้คือเรา แอดมินกำลัง เลี้ยวรถกลับมานะคะเนื่องจากเราไม่รู้จักทางแล้วเราก็เตลิด ทางเข้าไปนะคะ อ่านี่เพื่อนก็ไปรออยู่แล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนป่าบริเวณหลังโรงเรียนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไร่อ้อยค่ะ แอดมินก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะไปดูอะไรคะ
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่แหล่งโบราณสถานบ้านโนนขี้ตุ่นนะครับตำบลตลาดแล้งอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่ง ดูบริบทรอบๆนะครับวันนี้เรามาจานพาหนะสนับสนุนโดยโตโยต้านะครับ <laughs> นะครับเรามากับสองสาวนะครูสาวสวยที่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งมาดูแหล่งที่จะเข้าไปนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับแวดล้อมด้วยป่าอ้อย แล้วก็ข้างหน้าเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่ลุ่มต่ำลงไปนะครับแล้วก็ฟากไปด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นคลองน้ำตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าต้องไปสัมภาษณ์ก่อนว่าชื่อคลองอะไรนะครับ มีไม่บ่อยครั้งที่เราจะ มาสำรวจ adventure แบบขนาดนี้นะครับก็บุกป่าอ้อย อ่าถ้ามาคนเดียวคิดสภาพไม่ออกเลยครับว่าเราจะมาในสภาพแบบไหนนะ สันนิษฐานว่าตรงนี้ก็เคยน่าจะเคยเป็นปราสาทมาก่อนนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งตรงนี้ก็จะเป็นกู่แดงนะครับกู่แดงที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าแหล่งโบราณสถานแห่งนี้มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สภาพปัจจุบันก็เหลือเพียงฐานนะครับแล้วก็เป็นเนินดินรอบๆนะครับ ซึ่ง เดิมอาจจะเคยมีคูน้ำก็ได้ครับแต่ว่าคูน้ำได้ ตื้นเขินและแปรสภาพไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นเนินสูงมากนะไม่แน่ว่าเราขุดลงไปข้างล่างอ่ะเจอศิลาแลงนะครับ เนี่ยบางส่วน นะครับเนี่ย แสดงว่าฐานฐานจะต้องสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ อ่าเป็นเป็นเป็นกรุรอบเลยเนาะคูโบเนาะ อ่าเป็นกรุรอบเป็นเป็นเนินสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อันนี้เนาะ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นแท่นประติมากรรมนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเก็บภาพรอบๆก่อนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นแท่นเป็นแท่นยาวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แบบนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ ข้างบนก็จะ มีแท่นประติมากรรม สามแท่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่ต่อจากแท่นประติมากรรม เราได้รับข้อมูลแหล่งที่ตั้งตรงนี้จาก สำนักศิลปากรพิมายนะครับ เคยลงเพจไว้แอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยก็เลยมาตามพิกัดที่ได้ทางทางกรมศิลป์เขาได้ดูนะครับเขาได้ปักข้อมูลไว้นะครับ ถ้าถ้าไม่ดูก็คือคงไม่รู้ว่าตรงนี้เคยมีปราสาทนะครับซึ่งถัดต่อจากนี้ไปไม่ไกลนะครับก็จะเป็นกู่แดงซึ่งเป็นกู่ที่มีขนาดใหญ่นะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกันปราสาทแห่งนี้นะครับ ได้แปรสภาพไปแล้วบนอาคารก็คือพังทลายลงมาแล้วเป็นเนินนะครับ ข้างล่างก็อาจจะเป็นศิลาแลงแต่ว่าไม่ไม่มีการขุดอีกก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นรูปทรงยังไงแต่การสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับก็คือเห็นศิลาแลง ก็กรุเป็นเป็นขอบสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าตรงนี้ก็น่าจะเคยเป็นปราสาทเก่านะครับ ซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ อืมนะครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตไปเก็บภาพ ภาพนิ่งก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วัชพืชออกจากรอบๆโบราณสถานนะครับ จากการที่เราชมนะครับจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับเป็นยังมีฐานที่ว่ามันตรงนี้เป็นศิลาแลงนะครับ น่าจะเป็นปรางองค์เดียวครับ ปรางองค์เดียวที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แต่ตัวปรางไม่ทราบเหมือนกันว่าสร้างด้วยวัสดุอะไร เพราะว่าปัจจุบันได้พังทลายลงไปแล้วนะครับ